สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องจ่าพันขาประจำนะครับก็สำหรับรายละเอียดคลิปนี้นะครับก็ อาจจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับสำหรับท่านที่ใช้ปลั๊ก พ่วงต่อแบบนี้นะครับเป็นแบบสองรูนะครับถ้ามันสองรูปกติเงี้ยก็เสียบได้นะครับเสียบมันได้ง่ายเลยนะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมนะครับ มาเจอเจ้าปลั๊กเนี่ยสามขาแบบเนี้ยเราจะมาใช้เสียบกับเจ้าตัวเนี้ย มันก็ เสียบไม่ได้นะครับบางครั้งเราก็ต้องจำเป็นหักขามันทิ้งนะครับบางทีมันก็ ไม่ต้องหักขานะครับเพียงแค่เราจะทำอุปกรณ์ตัวนี้นะครับที่ปลั๊กพ่วงต่อเนี่ย ให้มีสามรูก็เผื่อนำไปใช้ประโยชน์นะครับเพื่อใช้งานกับปลั๊กสามขาอย่างนี้เนี่ยนะครับ ก็อันดับแรกเลยนะฮะที่จะใช้ปลั๊กเนี่ยที่จะใช้ต่อเข้าไปรูแบบเนี้ย เนี่ยเราก็ต้องกะ mark ดูฮะ ว่าเจ้าขาอันที่สามเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอยู่บริเวณตรงนี้ นะครับ เเราจะใช้ ปากกา เมจิกเนี่ยนะครับ อลอง เทียบแล้วก็ลอง mark จุดเขาดูนะครับก็บริเวณตรงนี้ นะครับเนี่ยเราก็ mark จุดเขาไว้ เนี่ยแบบนี้นะครับ เมื่อเรา mark จุดตรงนี้แล้วนะครับก็สิ่งที่เราจะทำก็คือใช้ในการเจาะรูครับเนี่ยใช้สว่านเนี่ยฮะ มาเจาะรูให้เพิ่มให้มีรูขึ้นมานะครับเพื่อที่จะ ใช้สามขาได้นะครับเจาะลงไปที่เรา mark ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับเมื่อเรา เจาะรูแล้วก็ได้แบบนี้นะฮะ เนี่ยฮะ ก็ลองครับท่านผู้ชมเนี่ยไอ้ปลั๊กที่มีสามขาเราก็มาอย่างนี้เราก็ เสียบลงไปเนี่ยตามที่เรา mark จุดไว้นะฮะเนี่ยก็ใส่ลงไปได้แล้ว เนี่ย ก็ใช้งานได้เลยครับเนี่ยไม่ต้องไป หักขาให้ยุ่งยากนะฮะเนี่ย เนี่ยใส่ได้ง่ายเลยนะครับเนี่ย ท่านที่มีปลั๊กแบบนี้ ก็สามารถนำไปใช้งานกับเจ้าปลั๊กสามขาได้นะครับเพราะตรงตรงนี้มันเป็นที่ว่างอยู่แล้วฮะไม่ไม่มีอุปกรณ์อะไรอยู่แล้วก็นำมาใช้ได้เนี่ยครับก็เสียบได้เลยเนี่ยนะครับนี่ ก็เพียงเท่านี้นะครับก็ จะได้ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อปลั๊กที่ มีแบบสามรูก็ใช้แบบนี้ก็ได้เลย นะครับก็เวลาท่านผู้ชม จะเจาะก็หาตัวเจาะที่มี สว่านที่มี ขนาดเท่าๆกับขารูปลั๊กแบบนี้นะครับก็สำหรับรายละเอียดคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับท่านที่เจอปัญหาในการใช้งานก็สามารถเอาวิธีนี้ไปใช้ได้ ก็สำหรับรายละเอียดคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์